Mazuma เราปีนี้ก็ 30 กว่าปีแล้วนะครับ Mazuma เราเป็นผู้ผลิต เครื่องกรองน้ำนะครับระบบ water treatment แล้วก็ระบบเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนนะครับได้รับความไว้วางใจขายอยู่ทั่วประเทศนะครับรวมถึงเรายังมีศูนย์บริการหลังการขายที่ดูแลสินค้าทั่วประเทศทำให้เราได้รับความไว้วางใจจากสินค้าแบรนด์ต่างๆ จากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอลิสตันนะครับจากอิตาลีวินโลจากเยอรมันฮันนี่เวลจากอเมริกา BWT จากเยอรมันนะครับโทเรจากญี่ปุ่น แล้วก็แบรนด์อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับนวัตกรรมในปีนี้ของ Mazuma เรานะครับจะมีนวัตกรรมใหม่นะครับของทาง biosure aqueous ozone นะครับกับไฮโดรเจน ซึ่งจะเป็น aqueous ozone ที่ปลอดภัยไม่มี NOx ไม่เกิดสารพิษที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ตัว HAS เนี่ยนะครับก็จะสามารถฆ่าเชื้อในอากาศที่เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ aqueous ozone ในน้ำเราก็ใช้ในการล้างผักผลไม้เพื่อที่จะช่วยกำจัดสารพิษ แล้วก็ช่วยกำจัดเชื้อโรคต่างๆ แล้วก็ยังมีในหมวดของฟังก์ชันไฮโดรเจนที่ดื่มเพื่อ anti aging ได้ด้วย อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ Mazuma เรานำเข้ามาในปีนี้นะครับเพื่อที่จะให้ ทุกๆคนมีสุขภาพที่ดี มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพครับ